ครับสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมช่องหลงรักปืนในคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมมีปืนลูกซองยาวนะครับเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก็ไปรับมาเมื่อวานนี้ครับยังไม่ได้แกะห่อดูเลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาชมดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งครับแกะมาแล้วครับเพื่อนๆนะครับเป็นรุ่นนี้ครับ Derya MR25 นะครับ IPSC นะครับรุ่นพิเศษที่ทำมาเพื่อการใช้ในการกีฬาลงแข่ง IPSC นะครับหรือว่าเพื่อนๆจะใช้เฝ้าบ้านก็ได้นะครับก็หลากหลายอยู่นะครับสำหรับการใช้งาน นะครับอันนี้เป็นลูกซองกึ่งอัตโนมัตินะครับลูกซองกึ่งอัตโนมัติเบอร์ 12 นะครับของ Derya ประเทศตุรกีนะครับนี่เพิ่งรับมาหมาดๆเลยครับจากร้านปืนดิดทัศน์นะครับในช่วงนี้เขาจัดเป็นโปรโมชั่นนะครับสำหรับรุ่นนี้อยู่แล้วก็มีอีกหลายๆรุ่นด้วยกันนะครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับก็ ลองโทรติดต่อดูนะครับที่ร้านปืนดิดทัศน์นะครับราคาแตะต้องได้ครับไม่แพงมาก นะครับผมรับมาในราคาประชาชนตัวนี้ 35,000 บาทนะครับถ้าท่านไหนสนใจนะครับก็ลองไปโทรศัพท์สอบถามดูนะครับของดีมีน้อยนะครับมีจำกัดนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับรีบๆหน่อยแล้วกันนะครับส่วนรายละเอียดตัวปืนนะครับ อันนี้ ก็เดี๋ยวมาฟังกันคร่าวๆก่อนนะครับเพราะว่า ผมก็เพิ่งรับเป็นกระบอกแรกครับสำหรับปืนลูกซองตัวนี้นะครับเรียกว่ารับมาเพื่อเป็นปืนครูของผมเลยนะครับก็ยัง ไม่ชำนาญการหรือว่ายังไม่เคยยิงเลยครับสำหรับปืนลูกซองนะครับก็จะใช้ตัวนี้แหละครับ สำหรับในการเรียนนะครับเรียนพื้นฐานแล้วก็เรียนต่อยอดไปสำหรับการกีฬา นะครับเพราะว่าตอนนี้ ก็เรียนอยู่ครับยังเรียนอยู่ นะครับก็เลยรับเป็นตัวนี้มานะครับผมก็คิดว่ามันน่าจะจบครับก็ใช้กีฬาก็ได้ใช้เฝ้าบ้านก็ได้ นะครับรายละเอียดคร่าวๆครับตัวนี้ปืนลูกซองอัตโนมัตินะครับขนาดเบอร์ 12นะครับความยาวลำกล้องอยู่ที่ 24 นิ้วนะครับส่วนความยาวตลอดตัวปืน นะครับอยู่ที่ 45 นิ้วนะครับน้ำหนักก็ ชั่งเมื่อเช้านะครับน้ำหนักชั่งเมื่อเช้า3กิโลนิดๆนะครับ3กิโลนิดๆก็ถือว่าเบาอยู่นะครับเพราะว่ากระโหลกตัวนี้ครับมันเป็นอลลอยนะครับมันก็ได้ในความน้ำหนักนะครับน้ำหนักก็จะเบาหน่อย นะครับส่วนลำกล้องก็เป็นเหล็กนะครับเป็นหลังสะพานยาวเลยครับสวยงามมากนะครับศูนย์หน้านะครับเป็นไฟเบอร์ออปติกนะครับศูนย์หลังก็เป็นไฟเบอร์ออปติกสีแดง นะครับส่วนหลอดกระสุนตัวนี้บรรจุ8นัดนะครับบวกอีก1ในลำเพลิงก็เป็น9นะครับก็เหลือๆเลยนะครับส่วนกระโจมมือตัวนี้นะครับตัวจับ ก็เป็นพลาสติกครับพลาสติกเกรดดีหน่อย นะครับเห็นเขาว่าเห็นคนขายบอกเป็นเซราติกนะครับด้ามก็เป็นเซราติกเหมือนกันนะครับมีรอยกันลื่นด้วยนะครับก็เรียกว่าจับขนาดมือดีครับขนาดมือดี นะครับก็เดี๋ยว ด้านหลังด้ามก็มีนี่ครับเป็นยางนุ่มๆนะครับเอาไว้ กันแรงกระแทก นะครับด้านขวา ตัวปืนก็จะมีเป็นตัว ปลดลูกเลื่อนนะครับมี ตัวคันลูกเลื่อนนะครับมี safe นะครับโป่งไกก็เป็นโพลิเมอร์นะครับเป็นโพลิเมอร์ นะครับด้านซ้ายก็ไม่มีอะไรครับมีแค่ปั๊ม Derya ไว้นะครับแล้วก็เป็นชื่อรุ่น นะครับ Derya Lion 12นะครับ Chamber Proof อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับไม่ว่ากัน นะครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไปลองยิงในสนามให้ดูนะครับ ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่จะไปลองยิงดูนะครับว่าจะดูมันแรง recoil มันมากน้อยขนาดไหน นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปชมกันครับ ครับ ขอบคุณครับ Derya MR 25 IPSC ครับกับการยิงลูกซองครั้งแรก นะครับเดี๋ยวลองยิงเป้า IDPA ระยะสัก10 เมตร นะครับลองสัก1นัดดูก่อนนะครับว่าดูว่าจะโดนไหม นะครับลองดูครับ เซฟก่อนนะครับ พร้อมครับ โอ้โห สุดยอด แทบหงายท้อง โอเคครับนัดแรกในชีวิตกับลูกซองนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกสัก 2-3 ช็อตครับเดี๋ยวลองยิง3นัด ต่อเนื่องนะครับมาดูว่าจะทำงานปกติไหม ครับ3นัดต่อเนื่องครับ โอ้โห เรียบร้อยดีครับไม่มีติดขัด ใช้ได้ครับ Derya IPSC ครับ เดี๋ยวมาลองดูอีกสัก2นัดครับครับ Derya MP IPSC นะครับ2นัดต่อเนื่อง ทำงานราบรื่นเรียบร้อยดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ชมกันใหม่ครับ สวัสดีครับ